สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการนารีบิวตี้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เอจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ที่จะมาช่วยทำให้หน้าของเรานั้นเป็น V shape ต้องบอกว่ากำลัง in trend เลยตอนนี้ใครๆก็ต้องอยากหน้าเล็กกันหมดนะคะ กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณนิดและคุณนุชค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แหมชื่อเข้ากันมากเลยนะคุณนิดและคุณนุชคุณนิดต้องบอกว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนคุณนุชก็จะเป็นผู้ใช้ผู้ใช้จริง
ใช้เลยค่ะผู้ใช้ตัวจริงเสียงจริง
คืออะไรทำไมถึงได้มาช่วยให้หน้าเราเรียวเล็กเหมือนฉีดโบท็อกซ์ได้
ใช่นี่ชื่อ ซีเดราล Perfect Gel
ค่ะ
สมชื่อมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเจลที่เรียกว่ามัน perfect จริงๆค่ะ คือมันทำให้หน้าเราเนี่ยกลับมา
perfect ยังไง
perfect ได้แบบเนี้ย
จริงเหรอ
จริง แต่ก่อนวินก็หน้าแบบว่าเออเป็นคนมีแก้ม แล้วยิ่ง
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมีรูปให้ดู
ตอนอ้วน เดี๋ยวมีรูปให้ดูจริงๆ
คือเป็นช่วงช่วงยุ้ยเลยนะแก้มเยอะมาก
ยุยมากใช่ค่ะ แล้วมันก็คือมันก็ค่อยๆลง
ค่ะ
แล้วจริงๆนะต้องยอมรับเลยว่าตอนที่หน้าใหญ่อะหรือว่าหน้าอ้วนอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือมันดูมีอายุ
ใช่
แต่พอเราหน้าบอกว่าเออมันมันเรียวมันเข้ารูป
พอเรียวแล้วมันเหมือนมันกระชับแล้วมันดูเด็กเนาะ
มันเหมือน ใช่เหมือนดูเด็กลงเป็นสิบปีจริงๆ
โอ้ ทางของพี่นิดก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
พี่นิดเองก็มี before after ให้ดูเหมือนกัน
แล้ว เอ่อเขาเรียกว่าตกใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ทุกวันจะมีแต่คนทักว่าเฮ้ยทำไมผอมลงไหม
อืม
แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้มันเท่าเดิมปกติ แต่ว่าหน้าเล็กลง
ค่ะ อ่าหลอกเขาได้ว่าเราผอมลง
ค่ะเล็กลงเล็กลงเล็กลง ค่ะ อ่า ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าเมื่อกี้นะคะตอนอยู่ในห้องแต่งตัวโอ้โหทุกคนก็จะเมาส์กันในเรื่องของการไปเรียกอะไรไปเอ่อ
<laughs> ค่ะ
ศัลยกรรม
ศัลยกรรมนะคะ
ศัลยกรรมนะ
ไปฉีดโบท็
ค่ะ
ไปจิ้ม
อกไปนู่น
ใช่
โน่นทำ
นั่นนี่
แล้วก็แก้ไขหน้า
นี่
อ่า
นะคะเมื่อกี้ดูซุปตาคนหนึ่งไปอุ๊บชื่อไว้ก่อนงี้นะคะ
อืม
อ่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอุ้ยเฉาะเอาซิลิโคนที่แบบมันเสียรูปเอาออกโอ้น่ากลัวมากนะคะ
เออ
ฉะนั้น
คือบางคนบางคนต้องบอกว่า
ค่ะ
พอหน้าใหญ่
ค่ะ
ก็ต้องไปเติมคางให้มัน balance กับหน้าอย่างนี้
ก็ไปกันใหญ่มะโอ้โห
เอาไปกันใหญ่บางคนก็อ่ะไปฉีดโบท็อกให้หน้าเล็กทีนี้หลายคนบอกว่าแล้วจะเชื่อได้ไงว่าพี่นิดกับพี่นุชอะฉีดโบท็อกหรือเปล่านุชบอกเลยว่าคนที่ฉีดโบท็อกอะเวลากัดกรามมันจะไม่มีขึ้นนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เพราะว่าพอฉีดมันจะหายของหนูกัดนี่ยังขึ้นเนี่ยเป็นรูปเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะจับจับไว้เลย
แล้วไหนกัดสิ เออยังขึ้นอยู่ คือโบท็อกซ์มันเป็นไปลดกล้ามเนื้อตรงนี้
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยบอกว่าใช้อันนี้จริงๆแล้วหน้าเรียวจริงคือเนี่ยไม่ได้ฉีดโบท็อกเพราะกล้ามเนื้อยังอยู่
ไม่แต่มันฟังดู มันฟังดู
เหมือนว่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า คือมันไม่ต้องฉีด มันไม่ต้องอะไรเลย
ใช่
เออ
ไม่ใช่
แค่ท
มัน
เลเซอร์
า
มันใช้หลักการทำงานเขาเรียกว่ามีสามขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือ Slimlight คือสลายไขมันโดยที่ว่าไม่เกี่ยวกับกระดูกนะคะเพราะว่าออกรายการนี้มาครั้งหนึ่งลูกค้าโทรมากลัวมากเลยเออเกี่ยวทำให้แบบกระดูกกรามเสียรูปไหมคะบอกไม่เกี่ยวเลยเพราะเราทาตรงบริเวณใบหน้าหรือลำคอหรือว่าทั่วใบหน้ารอบ
อืม อุ้ย ไม่ขนาด นั้นค่ะ
ที่มันมีริ้ว
ดวงตาใช่ไหม มัน
อ๋อรูปดวงตา
รอย
จะเป็น
ก็ได้เหรอคะ
ได้ด้วย
ได้ค่ะ
Face and Eye Firming รอบดวงตาถุงใต้ตาตีนกาขาไก่นะคะร่องน้ำหมากนะคะแล้วก็เหนียงใต้คางนี่ได้หมดนะคะ
อ๋อ ค่ะ ได้หมด
ค่ะหรือว่า
นี่แต่จริงๆพี่นิด
ค่ะ
คือไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเหนียงห้อยๆตรงนี้เลยอะไม่ได้เลเซอร์
ค่ะ
นี่หลักหลัก
แน่นะ
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะนี่นี่หลักสี่แล้ว
หลักสี่หลักสี่แล้วด้วยอะค่ะ
หลักสี่
นะคะหลักสี่
ใช่
โอ้ไม่มีเลยอะ
แล้วค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วผิวก็ดีขึ้นด้วย
จริงเหรอแค่ตัวนี้เหรอคะ อ่า
ผิวคือเรียบเนียนขึ้นกระฝ้าจุดด่างดำ
ผิวบางคนที่ ตรงคอลำคอใช่ไหมคะบางคนจะเป็นเริ่มเป็นหนังไก่ใช่ไหมเพราะเริ่มเริ่มสูงวัยใช่ไหมคะ
เหี่ยวเริ่ม
อ่า
อ่าเรียกได้ว่าตัว Perfect Gel หรือหน้าเรียวตัวนี้นะคะจะไปช่วยสลายนะคะไอ้ไขมันหรือเซลลูไลท์นะคะสลายปุ๊บนะคะแล้วก็จะยกกระชับขึ้น
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าจะมีส่วนประกอบที่เรียกว่าน่าทึ่งมากนะคะนั่นก็คืออ่ะตัวแรกนะคะได้ได้รับรางวัลระดับโลกเลยนะ
อืม มีอะไรบ้างคะ โอ้
Swiss Technology Award นะคะตัวนี้เรื่องของร่องลึกยกกระชับนะคะชนะเลิศมาเลยนะคะแล้วก็ผลไม้จากแอฟริกาคิจิเรียตัวนี้นะคะช่วยสลายไขมันค่ะและก็
มาเลย ค่ะ
Magnolia Bark เช่นกันตัวนี้นะคะมาจากทางประเทศเกาหลีนะคะก็ช่วยสลายไขมันด้วย
อ๋อค่ะ
นะคะรับรองเลยว่าสามารถนะคะช่วยในเรื่องของการสลายไขมันแล้วก็ยกกระชับได้
ค่ะ
ทำได้จริง
ด้วย
ปลอดภัยแน่นอน
ทำได้จริงปลอดภัยถ้า
ปลอดภัย อืม
มีใบการันตีชัดเจนบอกว่า
ผ่านอย. เรียบร้อย
ค่ะ
ใช่
ของสวิสการันตีเลยมี
ใช
ใช่
่
certificate ชัดเจน
ใช่ค่ะและยังไม่พอนะคะยกกระชับปุ๊บใช่ไหมคะคนเราก็ต้องมีเรื่องของความขาวใสเพราะว่า
อืม
อืม
พอเริ่มสูงวัยหรือมีอายุความหมองคล้ำมาเยือนใช่ไหมคะหรือฝ้ากระมาใช่ไหมคะเราก็สามารถใช้ตัวหน้าเรียวตัวนี้ช่วยในเรื่องของความขาวใสได้ด้วย
มันก็มีกระฝ้า มา
ชื่อเขาเลย perfect
ใช
ใช
จริงๆคือทั้ง่
่
จุดด่างดำริ้วรอยยกกระชับได้หมด
ค่ะ
ได้หมด
เลย
ค่ะแล้วก็เนื้อครีมก็บางเบานะคะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะค่ะ
ปรับรูปหน้า
อืมค่ะ
สามารถที่จะทารอบดวงตาได้ด้วยนะคะ
ใครที่มีริ้วรอยตีนกา
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าก็อ่อนโยน
ขาไก่ได้หมด
ค่ะ
นะถ้าเขาทำงานได้ดีขนาดนั้นแต่เขาก็อ่อนโยน
ใช่ ใช่
ใช่
คือทาใต้ตาได้
ใช่ค่ะ
ได้ด้วยนะ
ด้วย
อ่า
คะ
อ๋อ
นี่
ค่ะ
ดูชุ่มชื้นนะขออ๋อก็ดูเนื้อครีมไม่ได้
ค่ะ
แล้วแล้วบางคนถามบอกว่าอ้าวแล้วมันเหมือนเซลล์เอกเจลที่ช่วยลดเซลลูไลท์ตามร่างกายไหมที่ทาไปแล้วมันร้อนคือไปทาที่หน้าเราหน้าจะร้อนไปปุ๊บอ่าบาง
หนักอะไรนะคะ ซึมเข้าไปง่ายๆโอ้จะร้อนไหมเออแล้วจะร้อนไหมอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนค่ะ
คนกังวลไม่เลยไม่เลย
ไม่ร้อน
ธรรมดามากจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะรู้สึกเลยคือผิวจะเนียนนุ่มขึ้นและหน้าคุณก็จะเด็กมากขึ้น
ค่ะ แต่เดี๋ยวต้องต้องใช้
แล้วไม่ได้ยากนะพี่เอ๊ะ
ต้องใช้นานแค่ไหนก่อน
จริงๆประมาณสองสัปดาห์
ฮะ
จริงๆแล้วมีคนทักไปถ่ายรายการมีโปรดิวเซอร์ทักหนึ่งเดือนเจอแฟนแฟนทัก
ฮะ
จริงบอกเฮ้ยไปทำอะไรมาหน้าอยู่เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แฟนไม่เจอกันเดือนหนึ่งเลย
ก็คือเหมือนเขาอยู่ต่างประเทศอะค่ะก็
อ๋อก็เลยเดือนหนึ่งเจอกันทียิ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยในหนึ่งเดือน
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ ใช่
ว่าหน้าเรียวไปเลย
ใช่หน้าอยู่ไปทำอะไรมาหน้าเรียวทำไมดูเด็กลงอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเด็กกว่า
อ๋อ ตอนนี้เราสู้ได้แล้ว
แต่ตอนนี้ อ่าตอนนี้เราสู้ได้แล้ว
ตอนนี้เราสู้ได้แล้วเออ
ใช่ทีนี้ บอกได้เลยว่ามันไม่ได้ต้องร้อนวูบวาบเราไม่ได้ใช้ยุ่งยากทาแค่ตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเหมือนครีมบำรุงทั่วไปไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปใส่สายผ้าคาดอะไรยกให้มันเรียวไม่ต้องไป
ค่ะ อืม ไม่ต้องตบตีอะไร
เหมือนทา
ขนาด
เลย
ครีมปกติเลยนะ
นั้น ใช่ค่ะ
ค่ะ
แค่เช้าเย็นแล้วก็จบเลยแล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดบำรุงผิวหน้าของซีเดราน
แค่นั้นเอง
อ่า
เลยนะคะค่ะ
อืม
แค่นั้นเอง
นะบำรุงอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องปกป้อง
ค่ะปกป้องผิว
ใช
ผิวด้วย
ด้วยค่ะแล้ว
่
นะคะ
ก็เรื่องความขาวนะคะผู้ที่เป็นฝ้าจะกลุ้มใจมากฟังจากน้ำเสียงเวลาโทรมาอย่างนี้นะคะก็คือว่าสามารถช่วย
นี่รับสายเองเลยเหรอฮะ
จะมีเรียก call center รับสายแล้วก็ถ้าเกิดอาการหนักๆนะคะก็จะส่งมาอภินิจช่วยอธิบายให้ลูกค้าสบายใจมากขึ้นนะคะก็จะมีค่ะเขาเรียกว่านางเอกวงการเรื่องความขาวคือกลูตาไทโอน
อ๋อจะรายงานมา ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะค่ะอันนี้ช่วยเรื่องของความขาวแล้วก็อัลฟาอะบูตินนี่ขาวสิบเท่านะคะก็คงจะทำให้แบบสบายใจเรื่องของความขาวที่ว่าฝ้ากระนี่ก็สามารถที่จะช่วยนะคะให้จางลง
ค่ะ ค่ะ
มันจางลง
ได้ด้วย
อืม
ค่ะเรียกได้ว่าออกออกแดดไม่ต้องสะทกสะท้านนะคะ
เห็นบอกว่า
อืม
ผิวยังปิ้งอยู่อย่างนี้นะคะค่ะ
ค่ะ อืมเห็นบอกไม่ใช่แค่คุณนุชยังมีแนะนำให้เพื่อนๆใช้ด้วยเออ
บอกต่อบอกต่อจริงๆพอใช้ดีแล้วบอกต่อเพราะว่าอย่างน้องอะตอมอะค่ะอะตอมพักจีราที่เขาบอกหน้าเหมือนอ้ำสองน่ะเออนางก็ถ่ายแบบบ่อยแล้วนางก็เครียดมากเพราะเขามีมีตรงนี้แล้วก็ใช่ค่ะมีร่องแล้วก็เป็นคนมีแก้ม
ค่ะ อ่าอ่า มีเหนียงตรงนี้ ค่ะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าพี่นุชจะไปโบท็อกจะไป fat ไปที่ไหนดีเนี่ยไม่ไหวละเครียดตัวตากล้องบ่นอะไรอย่างงี้ก็เลยบอกว่าเออลองเอาไปใช้ซิเนี่ย
อืม อืม ค่ะ เออลดจริง
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งค่ะโทรกลับมาเลย
ๆฟีบเลยเหรอ
เฮ้ยจริงค่ะกรี๊ดเลยค่ะเฮ้ยพี่นุชมันเป๊ะมากเลยส่งแบบไอจงไอ
กรี๊ดนางกรี๊ดเลยค่ะ
เหรอ
จีมาบอกเนี่ยไปถ่ายรูปแล้วมีแต่คนทักว่าหน้าเป๊ะมากปัจจุบันนางขายเองในไอจี
อ่ะ
จริงๆแล้วสั่ง
กลายเป็นตัวแทนจำหน่ายไปแล้วเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะสั่งทีแบบสามสิบหลอดอะไรเงี้ยอืม
โอ้โห
ขายดีจริงๆใช่ใช่แล้วก็
ขนาดนั้นเลย แต่ว่าถ้าครีมเขาเห็นผลจริงๆมันก็ขายได้ด้วยตัวมันเองอะเนาะ
ใช่ ค่ะ วันนี้พิเศษพิเศษ
พิเศษค่ะ
ไหนโปรโมชั่นเป็นไง
พี่นิดจัดให้
ค่ะ
บ้าง
ก็ค่ะ
ปกติหลอดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท แต่ว่าวันนี้พิเศษสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ
ค่ะ
จากของรายการ Beauty ให้เลยสอง
ค่ะ
หลอดในราคาสองพันเก้าร้อย
อืม
บาท แล้วก็แถมกันแดดทัวมาลีนให้อีก หนึ่ง หลอด
เฉพาะกันแดดนี่ก็แปดร้อยห้าสิบ
ด้านหน้านี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
กันแดดนี้ไม่ไม่ใช่กันแดดธรรมดาด้วย กันแดดนี้เป็นกันแดดที่ผสม
เอ่อผง
ผงทัวมา
โทมา
ทูเมอรีนผง
ลีนอ่า
รีน
อัญมณี
เกล็ด
ค่ะ
เข้าคอนเซปต์เดือนแห่งความรัก
อัญมณี
อ่
อืม
นะคะอ่าค่ะ
แล้วก็ตัวนี้กันแดดได้ลึกถึงชั้น
า
ดี เอ็น เอ
โอ
อ่าแล้วก็เป็น
้
S เอส พี เอฟสามสิบ
ห้าห้าสิบห้าสิบเลยนะห้าสิบเลยค่ะ
บวกบวกบวกห้าสิบนะเอาห้าสิบเหรอจริงเหรอ
ค่ะห้าสิบนะคะค่ะเนื้อมูสสีเบจนะคะเรียกได้ว่า
ค่ะ
เราสองคนนะคะคุณเอด้วยเมื่อกี้นะคะได้ใช้กันแดดตัวนี้ก่อนรองพื้นก่อนแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว
อืม เพราะฉะนั้น
อืม
นะคะ
นี่
นี่ค่ะสามารถอ่าใช่
ยูวีบี ของเราไม่ไม่ไม่เป็นไรใช
แสงเท่าไหร่เราก็ไม่กลัว
ใช่ค่ะ
่
เออ
และนะคะกันแดดตัวนี้เรียกว่าโอ้โหพิเศษยิ่งกว่านั้นคือเรื่องของความขาวนะคะ
ค่ะ
คือมันมีบำรุงในตัว
ค่ะบำรุงมีบำรุงในตัวนะคะเรียกว่าใครที่ไปต่างจังหวัดหรือว่าลืมครีมบำรุงมาใช่ไหมคะกันแดดซีเดรานหลอดหลอดเดียวนะคะสามารถที่จะช่วยเรื่องของความขาวได้บำรุงด้วยริ้วรอยได้ด้วยนะคะ
อ๋อ
เอาอยู่
เป็นรองพื้นได้ด้วยแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายได้ด้วยนะคะค่ะ
อู้สารพัดประโยชน์เหมือนกันเนาะ นะอ่าวันนี้มาโปรโมชั่นพิเศษมากๆต้องย้ำนิดนึงค่ะว่า
ค่ะ พิเศษเลยห้าสิบสาย
ห้าสิบสายนี้ต้องโทรไปที่เบอร์อะไรเอ่ย
ค่ะ ในราคา สองพันเก้าร้อย โทรไปได้ที่เบอร์
ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สาม สอง ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ขอบอกเลยว่า
นะสองเบอร์นี้
love พี่เอะมากรักนะรักรายการนารีบิวตี้มากแฟนแฟนแฟนรายการนุชให้พิเศษนาทีทองค่ะแค่ห้านาทีเท่านั้นนะคะสำหรับคนที่โทรไปตอนนี้ตามเบอร์ที่พี่นิดบอกเมื่อกี้นี้นะคะ
ทำไมคะ นารีบิวตี้ของเรา ฮะ อืม
เราจะให้ Perfect Gel ปกติราคาหลอดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อุ๊ย
ห้านาทีโทรไปเลยค่ะคุณผู้ชมโทรเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
ห้านาทีเท่านั้น
ห้านาทีเท่านั้น
ห้านาที
นะ
ค่ะซื้อหนึ่งแถม
เท่านั้นค่ะ โทรไปเลย
อุ๊ย
หนึ่งนะคะ
นี่เขาไม่ได้เตรียมมา
พันแปดร้อยบาทสองหลอดพันแปดร้อยบาท
นาทีทอง
สองหลอดพันแปดร้อยบาท
ค่ะ
แต่ ห้า นาทีเท่านั้น เพราะฉะนั้นแฟนๆ
ค่ะ
รายการนารีบิวตี้ต้องมือไวนิดนึงนะคุณผู้ชม
ค่ะ
รีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้รับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ แต่ว่าถ้าเลย ห้า นาทีนี้ไป
ไม่เป็นไรก็เป็นห้าสิบสายก็ได้โปร สองพันเก้า
นะก็เป็น สองพันเก้าร้อย ก็ยังพิเศษอยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าโทรให้ทันภายใน
ค่ะ
ห้า นาทีนี้จะเลิศยิ่งกว่า ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่งในราคา พันแปดร้อย ไปเลย โอ้โหวันนี้
คุ้มมาก
ต้องบอกว่าทั้งเคล็ดลับความงามนะคะแล้วก็
สวยคุ้มปลอดภัย
โปรโมชั่นก็เลิศมากเลยวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่าเสียดายเวลาหมดแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ กลับมาติดตามโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้และนารีบิวตี้ได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ